ซึ่งสุราษฎร์ธานีก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งค่ะ เมืองแห่งทะเล แล้วก็มีเกาะน้อยใหญ่มากมาย รวมไปถึงมีอาหารทะเลที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนใครกันนะ เดี๋ยวเราไปติดตามในสกู๊ปของเราเลยค่ะ
จากผลสำรวจของนิตยสาร ซี อี โอ World Magazine ซึ่งสำรวจจากการให้คะแนนจากนักท่องเที่ยวร่วม สามแสน คน จัดลำดับให้ประเทศไทยเป็นอันดับหนึ่งของประเทศที่น่าเที่ยวที่สุดจาก หกสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลก ซึ่งจากการจัดลำดับครั้งนี้ทำให้นักท่องเที่ยวทั่วโลกสนใจมาเที่ยวในประเทศไทยเป็นอย่างมาก ซึ่งจังหวัดสุราษฎร์ธานีเองก็เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายของนักท่องเที่ยว เนื่องจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีตั้งอยู่ในฝั่งตะวันออกของภาคใต้ มีพื้นที่ครอบคลุมถึงในบริเวณอ่าวไทย ทั้งบริเวณที่เป็นทะเลและเป็นเกาะ เกาะในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีมีทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ ซึ่งเกาะขนาดใหญ่ที่เป็นที่รู้จัก เช่น เกาะสมุย เกาะพะงัน ถือเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่เหมาะกับนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบในการว่ายน้ำในทะเล นอนอาบแดด ฟังเสียงคลื่น และดำน้ำดูปะการัง ซึ่งสามารถดำน้ำได้ทั้งแบบตื้นและก็แบบลึกก็สวยไม่แพ้กัน
So I chose to come to Thailand because I did yoga teacher training, and there was a really good yoga teacher training place in Chiang Mai, which I found really beautiful. And when I left Thailand, I just thought it was so beautiful. I wanted to do the south of the island and head down towards the coast and see how beautiful it was. And back in the U K, we see loads of pictures and everything, and it's just so beautiful. And I just wanted to experience it. Everyone's so friendly and happy, and yeah, it was brilliant.
และสิ่งที่จะขาดไม่ได้ในการมาท่องเที่ยวแต่ละครั้ง นั่นก็คือที่พักหรือโรงแรม ซึ่งโรงแรมของทางจังหวัดสุราษฎร์ธานี ก็มีความพร้อมในการรองรับนักท่องเที่ยวอย่างเต็มที่
ตอนนี้สุราษฎร์ธานีเราพร้อมนะคะ พร้อมในเรื่องของเออที่พักที่เที่ยวนะคะ พร้อมมากค่ะ ห้องพักเราก็เยอะค่ะ โรงแรมเราก็เยอะนะคะ นักท่องเที่ยวสามารถจะเลือกได้ค่ะ เอาระดับไหนจะพักแบบไหนได้เลยนะคะ โรงแรมที่ที่เป็นสถานที่ที่น่าพักก็มีหลากหลายนะคะ มีหลากหลาย คุณต้องการแบบไหน แบบรีสอร์ทแบบโรงแรมหลาย ๆ ชั้นนะคะ หรือว่าจะเป็นโรงแรมที่ราคาค่อนข้างสูงนิดนึง หรือว่าต่ำนิดนึงก็แล้วแล้วแต่เรามีให้เลือกเยอะมากนะคะ ตั้งแต่โควิดมาเนี่ย เราก็แยกกันมานะคะ เยอะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ ถ้าเป็นไปได้คือนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะๆ เราก็เป็นผลดีกับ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 โรงแรมอะค่ะนะคะ เพราะว่าเป็นรายได้ที่จะเพิ่มมากขึ้นทำให้โรงแรมได้สามารถ ปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นนะคะ เพื่อจะได้ ต้อนรับนักท่องเที่ยวให้เขาได้พึงพอเชิญชวนไม่ใช่ต่างชาตินะคะ คนไทย ด้วยค่ะนะคะ ก็อยากให้มาเที่ยวในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ
ด้านอาหารประจำท้องถิ่นเมนูห้ามพลาดหนีไม่พ้นอาหารทะเลที่มีชื่อเสียง นั่นก็คือหอยนางรม เนื้อในขาวสะอาด ให้รสหวานไม่มีกลิ่นคาว ตัวใหญ่เนื้อแน่น อีกทั้งยังมีร้านของฝากที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวให้ติดไม้ติดมือกลับบ้านกันอีกด้วย
ดีตรงนี้ช่วงช่วงที่ฝรั่งเข้ามาในประเทศไทยมากอะนะทำให้เราขายของได้เพิ่มขึ้น แต่ทางใต้นี้เขาจะไปวิ่งไปที่เกาะเกาะเต่าเกาะพะงันอะไรมากกว่า ไปตามเกาะแล้วเขาจะมาเดินค่าเวลาคือรอเรือกลางคืนออกส่วนใหญ่เขาจะซื้อพวกเสื้อทีเชิ้ต แล้วก็พวกหมวก ช่วงช่วงเดือนนี้หมวกอย่างอย่างเดียวเลย เพราะว่าเขาจะร้อนมากน่าสงสารมากว่าคือ เขาจะทนไม่ไหวอ่ะ <laughs> บางคนก็เห็นถอดเสื้อเดินหน่อยกางเกงช้างก็ก็มีอยู่ช่วงเดือนที่แล้ว เดือนที่แล้วกางเกงช้างของเชียงใหม่ดี เพราะว่าตัวเขาใหญ่ไอ้หมายถึงว่าตัวหุ่นของของของฝรั่งใหญ่ แล้วก็บ้านเราก็ตัดทรงใหญ่ แต่ของนักท่องเที่ยวฝรั่งนี้คือเขาจะเดินแล้วก็จะซื้อของที่ระลึกเป็นสินค้าที่เขียนว่าไทยแลนด์ไทยแลนด์เขาจะเอาอย่างนั้น
อย่างไรก็ตามการจัดลำดับในครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงนโยบายของรัฐบาลไทย ที่ต้องการส่งเสริมให้ประเทศไทยเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมของชาวต่างชาติ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างงานสร้างอาชีพ เพิ่มรายได้ให้กับประชาชนและประเทศนั่นเองค่ะ ปราโมทวีรสมถ่ายภาพ รัศรินสุทธิอุดมรัตน์ทีมข่าว NBT ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี